เก็บความทรงจำไว้ใน YouTube สวัสดีครับผมวันนี้นะครับจะพาทุกคนนะครับมาเที่ยวชมปราสาทเหมือนเดิมนะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้นะครับก็จะมาชมปราสาทที่ประเทศไทยของเรานะครับทุกคนแล้วก็ปราสาทที่เราจะชมในวันนี้นะครับก็คือ ปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับทุกคน ปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ตัวปราสาทนะครับก็เป็นปราสาทที่มีความผุพังไปแล้วนะครับเป็นปราสาท แบบของโบราณนะครับทุกคน ซึ่งสวยงามมากๆแล้วก็งดงามมากๆเลยนะครับอันนี้นะครับผมเดินมาด้านในแล้วก็พาทุกคนนะครับเดินชมตัวปราสาทต่างๆให้ทั่วเลยนะครับทุกคน ตัวปราสาทนะครับก็จะเป็นอย่างที่เราเห็นตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับทุกคน ก็จะมีตัวปรางของปราสาทนะครับอยู่สาม สามปรางนะครับในที่นี้นะครับทุกคนมีความสวยงามแล้วก็งดงามมากๆเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นศิลปะ ขอมที่ยังคงอยู่ในดินแดนประเทศไทยนะครับให้เราได้เรียนรู้ได้รับชมความเป็นไปเป็นมานะครับของตัวปราสาทว่างดงามแล้วก็สวยงามขนาดไหนนะครับวัดสระกำแพงใหญ่นะครับทุกคนก็อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟนะครับผมสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับก็ สามารถแวะมาเที่ยวมาชมมาดูได้เลยนะครับทุกคนที่นี่ก็จะ บรรยากาศร่มรื่นและก็สวยงามมากๆเลยนะครับผม บริเวณข้างๆของตัวปราสาทนะครับก็จะมีระเบียงคด หรือเป็นกำแพงยาวนะครับทุกคนนี่นะครับอย่างที่เห็นอยู่นี่เลย บริเวณวัดนะครับก็มีที่ทำบุญ ต่างๆนานานะครับให้เราได้ชมก็จะสังเกตได้ว่าจะมีคนนะครับมาเที่ยวชมความงดงามของปราสาทสระกำแพงใหญ่นะครับผม นี่นะครับอยู่ที่วัดสระกำแพงใหญ่นี่นะครับก็มีหลวงปู่เครื่องนะครับที่เป็นเกจิอาจารย์ดังนะครับผมที่เคยอาศัยและอยู่ที่วัดสระกำแพงใหญ่นะครับแต่ตอนนี้ท่านน่าจะมรณภาพไปแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับตัวปราสาทสระกำแพงใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับลองจินตนาการนะครับว่าถ้าตัวปราสาทนะครับไม่พังทลายหรือไม่อะไรไม่ผุพังลงมานะครับยังคงสภาพเหมือนเดิมสถานที่ตรงนี้ก็คงจะสวยงามมากๆแล้วก็งดงามมากๆเลยนะครับ บริเวณด้านหลังข้างๆนั่นนะครับก็จะมีการ ทอผ้าไหมของชาวบ้านนะครับที่มาทอผ้าไหมขายผ้าไหมอีสานที่ลือชื่อลือนามนะครับผมของจังหวัดศรีสะเกษ นี่นะครับผมก็ถ่ายมุมต่างๆให้กับ ทุกคนได้ชมนะครับ เพราะว่า ตัวปราสาทก็มีแค่นี้จริงๆนะครับ ทุกคนก็เลยไม่สามารถที่จะถ่ายอะไรให้กับทุกคนได้ชมมากนะครับ แต่ก็ถ่ายให้เป็นไกด์ไลน์นะครับเผื่อ พี่ๆเพื่อนๆหรือใครก็ตามที่เข้ามาชมนะครับ จะได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าจะมาหรือไม่มา แต่อยากแนะนำให้มาเที่ยวมาชมนะครับ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับผม เข้าชมฟรีนะครับ แล้วก็ อยากจะบอกว่าเป็นปราสาทที่มีความงดงามมากๆ และนี่นะครับ ก็ยังคง เป็นศิลปะที่งดงามแล้วก็สวยงามมากๆ ยังคงอยู่ หลายๆชิ้นก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่า ศิลปะที่ประณีตในสมัยขอมโบราณนะครับ ก็คือสวยงามมากๆ บริเวณปรางต่างๆนะครับ ก็จะสามารถเข้าไปชมบริเวณด้านในได้นะครับ แต่ก็เป็นบริเวณด้านในที่โล่งๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ทุกคนก็คือโล่งๆเหมือนที่เห็นแบบนี้เลย นี่นะครับ บริเวณตรงนี้ก็กว้างพอสมควรนะครับ พอที่จะเข้าชมได้นะครับผม ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเดินขึ้นไปชมบริเวณด้านในปรางนะครับ ว่าจะมีอะไรให้เราได้ชมบ้างนะครับผม มือนึงถือกล้องนะครับ แล้วก็เดินด้วยนะครับ มันจะชันนิดนึงก็เดินระมัดระวังอยู่นะครับ ทุกคน และนี่นะครับ ด้านในนี้ก็จะเป็นแท่นอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับตัวส่วนตัวปรางตัวปราสาทตรงนี้นะครับ ก็จะมีศิลปะที่ยังคงงดงามแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับผมนี่ก็ยังคงศิลปะเดิมๆที่สวยงามอยู่นะครับ ซึ่งงดงามมากๆ ก็ถือว่าเป็นศิลปะที่อยู่ในประเทศไทยที่ คงความสมบูรณ์ อยู่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถึงจะไม่สมบูรณ์มากนะครับ แต่ก็สามารถที่จะทำให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นไปเป็นมาหรือความเป็นไปเป็นมาของปราสาทแห่งนี้นะครับ ได้นะครับว่าปราสาทแห่งนี้นะครับ สร้างขึ้นเพื่ออะไรทำอะไรนะครับ อยู่ที่นี่ก็มีให้เราได้ ชมมีข้อมูลให้เราได้เรียนรู้นะครับผม และนี่นะครับบริเวณทางทางเดินนะครับ ก็จะมี ลายสลักนะครับ อยู่ในประตูหินนะครับผม นี่นะครับผมก็คือมีลายสลักเขียนน่าจะเป็นภาษาขอมโบราณนะครับผมผมเองก็อ่านไม่ออกนะครับ ก็ได้ถ่ายให้กับทุกคนได้ชมนะครับ เพื่อที่จะ เป็นไกด์ไลน์นะครับ ตรงบันไดทางเข้ามาเลยนะครับ ผมก็จะมีให้เราได้ชมได้เห็นนะครับว่ามีอะไรให้เราได้ดูอีกมากมายเลยนะครับผม ส่วนบริเวณด้านนอกนะครับ ก็จะมี ซากหิน ของตัวปราสาทนะครับ ที่ยังไม่ได้นำไป วางไปจัดเรียงหรือไปบูรณะซ่อมแซมนะครับ ก็จะเอามาเก็บไว้บริเวณด้านหน้าของตัวปราสาทนะครับ ผมก็สามารถเดินชมเดินดูได้นะครับ ผมก็จะมีหมายเลขมีอะไร ของ ของกรมศิลปากรนะครับ ที่เขาทำไว้นะครับผมนี่ ก็มีให้เราได้ชมได้ดูกันนะครับผมก็ถือว่าโอเคและก็ดีมากๆเป็นปราสาทที่ พลาดไม่ได้อีกปราสาทหนึ่งนะครับผมซึ่งสวยงามแล้วก็งดงามจริงๆนะครับ บรรยากาศก็ ร่มรื่นนะครับ คนไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็ยังมีคนมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งทำให้เราได้เรียนรู้ได้ จดจำ ต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ ความเป็นไปเป็นมาของตัวปราสาทนะครับ ให้เราได้ชมความงดงามต่างๆนะครับผม และนี่ก็เป็นบริเวณระเบียงด้านนอกนะครับ ผมออกมาถ่ายให้กับทุกคนได้ชมนะครับ เห็นไหมครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แวะไปเที่ยวไปชมไปดูปราสาทกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม